คาถาชินบัญชร สำหรับผู้ฝึกใหม่ ตอนที่ สี่จุดหนึ่งสองจุดหนึ่งสาม ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล จำนวน เจ็ดสิบสี่ รูป ลำดับที่ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร สี่สิบสาม พระมิตราการิเถรีได้กล่าวว่าเราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธา แต่เป็นผู้ขวนขวายในลาภสักการะเที่ยวไปด้วยเหตุนั้นๆ ละทิประโยชน์ที่ยอดเยี่ยม ถือเอาประโยชน์ที่เลวตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ไม่ยินดีประโยชน์ของความเป็นสมณะ เมื่อเรานั่งในที่อยู่ได้เกิดความสังเวชว่าเราเดินทางผิดเสียแล้ว ตกอยู่ในอำนาจของตัณหาชีวิตของเราน้อย ชราและพยาธิย่ำยี ร่างกายนี้จะแตกสลายไปเสียก่อน ไม่ใช่เวลาที่เราจะประมาท เมื่อเราพิจารณาถึงความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของขันธ์ทั้งหลายตามความเป็นจริง จึงได้ดำรงอยู่อย่างผู้มีจิตหลุดพ้น เราได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สี่สิบสี่ พระสกุลลาเถรี เอตทัคคะฝ่ายผู้มีทิพจักษุได้กล่าวว่า เมื่อเรายังอยู่ในเรือน ฟังธรรมของภิกษุแล้ว ได้เห็นนิพพานซึ่งเป็นธรรมปราศจากกิเลส ดุจธุลีเป็นทางถึงความสุข ไม่จุติ บวชเป็นบรรพชิต เป็นสิกขมานาอยู่ เจริญมรรคเบื้องสูง จึงละราคะ โทสะและอาสวะทั้งหลายที่ประกอบด้วยราคะและโทสะนั้นได้ อุปสมบทเป็นภิกษุณีแล้ว ระลึกชาติก่อนได้ ชำระทิพจักษุที่อบรมแล้วอย่างดีให้หมดมลทินได้ เห็นสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา อันเกิดแต่เหตุ มีสภาวะทรุดโทรมโดยความเป็นอนัตตาแล้ว ละอาสวะทั้งปวงได้ จึงเป็นผู้เย็นดับสนิทแล้ว สี่สิบสาม พระมิตราการิเถรีได้กล่าวว่าเราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธา แต่เป็นผู้ขวนขวายในลาภสักการะเที่ยวไปด้วยเหตุนั้นๆ ละทิประโยชน์ที่ยอดเยี่ยม ถือเอาประโยชน์ที่เลวตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ไม่ยินดีประโยชน์ของความเป็นสมณะ เมื่อเรานั่งในที่อยู่ได้เกิดความสังเวชว่าเราเดินทางผิดเสียแล้ว ตกอยู่ในอำนาจของตัณหาชีวิตของเราน้อย ชราและพยาธิย่ำยี ร่างกายนี้จะแตกสลายไปเสียก่อน ไม่ใช่เวลาที่เราจะประมาท เมื่อเราพิจารณาถึงความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปของขันธ์ทั้งหลายตามความเป็นจริง จึงได้ดำรงอยู่อย่างผู้มีจิตหลุดพ้น เราได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สี่สิบสี่ พระสกุลลาเถรี เอตทัคคะฝ่ายผู้มีทิพจักษุได้กล่าวว่าเมื่อเรายังอยู่ในเรือนฟังธรรมของภิกษุแล้ว ได้เห็นนิพพานซึ่งเป็นธรรมปราศจากกิเลส ดุจธุลีเป็นทางถึงความสุขไม่จุติ บวชเป็นบรรพชิตเป็นสิกขมานาอยู่ เจริญมรรคเบื้องสูงจึงละราคะโทสะและอาสวะทั้งหลายที่ประกอบด้วยราคะและโทสะนั้นได้ อุปสมบทเป็นภิกษุณีแล้ว ระลึกชาติก่อนได้ ชำระทิพจักษุที่อบรมแล้วอย่างดีให้หมดมลทินได้ เห็นสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา อันเกิดแต่เหตุ มีสภาวะทรุดโทรมโดยความเป็นอนัตตาแล้ว ละอาสวะทั้งปวงได้ จึงเป็นผู้เย็นดับสนิทแล้ว สี่สิบห้า พระโสนาเถรี เอตทัคคะฝ่ายผู้ปรารถนาความเพียร ได้กล่าวภาษิตว่า ในเรือนร่างนี้คือรูป เราคลอดบุตรสิบคน เพราะเหตุนี้จึงทรุดโทรมแก่ไป เข้าไปหาภิกษุณีและได้แสดงธรรมคือ ขันธ์อายตนะธาตุแก่เรา เราฟังธรรมของท่านแล้วก็โกนผมบวชเมื่อเราศึกษาอยู่ก็ชำระทิพจักษุให้หมดจดระลึกถึงชาติก่อนที่เราเคยอยู่อาศัยมาและเจริญอนิมิตตสมาธิมีจิตตั้งมั่นดีมีอารมณ์เดียวมีวิโมกข์ไม่ยึดติดดับสนิทแล้วและได้เกิด สมาธิที่พิจารณาธรรมไม่มีนิมิตได้แก่เหล่าวิปัสสนาที่ให้ถึงความหลุดพ้นด้วยอำนาจอนิจจลักษณะ เราได้เกิดความหลุดพ้นที่เกิดขึ้นโดยลำดับตั้งแต่ปฐมมรรค ปฐมมรรค โสดาปัตติมรรค เป็นต้นไปจนถึงพระอรหันตผล สี่สิบหก พระภัทรากุณฑระเกศาเถรี เอตทัคคะ ผู้ตรัสรู้ เร็ว ได้กล่าวว่า เมื่อก่อนเราถอนผมอมขี้ฟัน มีผ้าผืนเดียว เที่ยวไป สำคัญในสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษ และเห็นในสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ เราพักกลางวันบนเขาคิชกูฏ ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลส แวดล้อมด้วยหมู่ภิกษุจึงคุกเข่าถวายบังคม ทำอัญชลีเบื้องพระพักตร์ พระองค์ได้ตรัสว่ามาเถิดภัทรา พระดำรัสนั้นทำให้เราได้อุปสมบทแล้ว เมื่อก่อนเราบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นอย่างเป็นหนี้จาริกไปทั่วแคว้นอังคะมัคคต วัชรีกาสีและโกศล ตั้งแต่พบพระศาสดา เราบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นอย่างไม่เป็นหนี้มาห้าสิบปีแล้ว อุบาสกที่ได้ถวายจีวรแก่เรา ผู้ซึ่งพ้นจากกิเลสที่ร้อยลัดทุกอย่างเป็นคนมีปัญญาได้ประสบบุญเป็นอันมาก ขันธ์ห้าที่เรากำหนดรู้แล้ว มีรากอันขาดแล้ว คงอยู่ สิ่งที่ยังคงอยู่ ก็คงมีอยู่ในกายที่คร่ำคร่าเร็วทราม บัดนี้ไม่มีการเกิดอีกแล้ว สวัสดีค่ะ